ไฟนอลนี้นะครับมาฟิตกันกับติวไฟท์ไฟนอลม .สี่ นะครับอีกบทหนึ่งที่น้องๆจะต้องเจอในการสอบไฟนอลก็คือเรื่องของ โปรเจคไทล์ นะครับทีนี้ความเป็นวิถีโค้งของมันเนี่ยฮะดูเป็นพาราโบลาดูยุ่งยากเนาะมันจะมีวิธีนะครับว่ามองยังไงครับมองยังไงให้ง่ายวันนี้เราจะมาคุยกันกับโปรเจคไทล์ม .สี่ ครับ มาทบทวนกันหน่อยนะครับว่าโปรเจคไทล์เนี่ยมันคือการเคลื่อนที่วิถีโค้งใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่าโค้งอะไรก็ได้นะครับจะต้องเป็นโค้งแบบพาราโบลาเท่านั้นนะถึงจะเรียกว่าเป็นโปรเจคไทล์เนาะซึ่งนะฮะจะเป็นพาราโบลาจากพื้นถึงพื้นนะฮะหรือตัดส่วนใดส่วนหนึ่งของพาราโบลาออกมาเช่นจากข้างบนสุดลงมาตรงนี้จากตรงข้างล่างสุดขึ้นไปข้างบนหรือจะเอาตรงนั้นตรงนี้มาอย่างฮะส่วนใดส่วนหนึ่งของพาราโบลาก็เรียกได้ว่าเป็นโปรเจคไทล์แล้วนะครับจะเห็นว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับหัวใจของมันเนี่ยคือในขณะหนึ่งๆนะครับมันมีองค์ประกอบการเคลื่อนที่เนี่ยทั้งแกน x แล้วก็แกน y จริงไหมเมื่อมีทั้งแกน x แล้วก็แกน y น้องเรียนการรวมเวกเตอร์แล้วอะนะฮะมันก็จะรวมเวกเตอร์ออกมาได้เป็นเวกเตอร์เฉียงเฉียงถูกปะเออนะฮะไอตัวเฉียงเฉียงตัวนี้แหละที่ทำให้เกิดการพุ่งไปใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นวิถีโค้งโปรเจคไทล์นะครับดังนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าโปรเจคไทล์นั้นเนี่ยที่บอกว่าเป็นการเคลื่อนที่ในสองมิติหรือการเคลื่อนที่วิถีโค้งเนี่ยมันเป็นสองมิติก็คือมันเกิดขึ้นทั้งแกน x และแกน y นะครับมีองค์ประกอบในแกน x และแกน y ในขณะเดียวกันเลยโอเคไหมดังนั้นด้วยคำถามที่เมื่อกี้เราตั้งต้นถามไปว่าโปรเจคไทล์เนี่ยนะทำทีไรก็ติดทุกทีเลยอ่ะมันจะมีวิธียังไงบ้างครับพี่ฟาร์มมองยังไงให้มองแล้วง่ายนะคำตอบคือเดี๋ยวเราจะพาน้องๆนะครับมาเจอกับเทคนิคการมองเงาจะมาเป็นนินจานะฮะ <laughs> มามองเงาพอเราเข้าใจว่าเฮ้ยโปรเจคไทล์วิ่งโค้งแบบนี้นะแล้วเห็นเงาของมันออกมาในแกน x เห็นเงาของมันออกมาในแกน y ดูเงาเป็นนะครับเราจะเข้าใจองค์ประกอบประจำแกน x ประจำแกน y แล้วแยกวิเคราะห์ทีละแกนง่ายๆเลยอ้าวมาดูกันอย่างแรกเลยนะอยากจะให้น้องๆเนี่ยสังเกตก่อนการทำให้เป็นโปรเจคไทล์นะครับเราจะต้องให้ความเร็วต้นแก่เขาซึ่งความเร็วต้นที่ให้นั้นเนี่ยนะฮะจะมาให้ดิ่งขึ้นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถูกปะถ้าขึ้นแล้วมันก็ตกลงมากลายเป็นขึ้นลงแนวตรงถูกปะกลายเป็นขึ้นลงแนวตรงธรรมดานะหรือว่าถ้าความเร็วต้นเนี่ยกลายเป็นราบไปกับพื้นอย่างนี้เลยอ่ะมันก็ไม่เป็นเส้นโค้งถูกไหมเออดังนั้นลักษณะการยิงนะฮะโปรเจคไทล์ต้องยิงด้วยความเร็วต้นที่เป็นความเร็วเฉียงเฉียงนะเราให้ความเร็วต้นเป็นตัว u นะฮะแล้วก็ทำมุมเฉียงกับพื้นก็คือเป็นมุมที่อ่านจากพื้นเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาจากพื้นเซตาละกันอ่าให้เป็นเซตานะครับทีนี้เราอยากจะให้น้องๆเนี่ยค่อยๆมองนะฮะขณะที่โปรเจคไทล์เนี่ยมันวิ่งไปวิ่งตุบแบบนี้นะถ้าพี่ฟาร์มส่องแสงลงมาจากด้านบนนะฮะแน่นอนว่ามันก็จะต้องเกิดเงาขึ้นที่พื้นถูกไหมขณะที่โปรเจคไทล์เนี่ยวิ่งไปข้างหน้านะเงามันก็จะต้องวิ่งไปข้างหน้าด้วยแต่วิ่งที่พื้นถูกไหมวิ่ง parallel กันไปอย่างนี้เลยนะฮะลักษณะของมันเนี่ยนะฮะจะเป็นการไปด้วยกันแบบนี้ สิ่งที่ทอดลงมาบนพื้นคือเงาของมันในแกน x เนี่ยนะฮะคือองค์ประกอบการเคลื่อนที่ในแกน x ของมันนั่นเอง ถูกไหมเอาวาดลงไปเลยก็ได้นะครับเราก็จะเห็นเลยครับสมมติว่าให้วัตถุมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะว่าวัตถุนี้นะครับก็จะมีการเคลื่อนที่นะนี่ที่เป็นตำแหน่งที่พื้นนะฮะจากซ้ายไปขวาแบบนี้เลย ถูกไหมอีกทีหนึ่งนะขณะที่เจ้าวัตถุนี้วิ่งไปตามถาดผ่าทางโค้งนี่นะฮะไอ้เจ้าเงาของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่พื้นแล้วก็ไปด้วยกันด้วยนะตำแหน่งนี้มันจะตรงกันพอดีเลยไอ้นี่ขึ้นไปถึงตำแหน่งนี้มันก็จะมาที่ตำแหน่งนี้ไอ้นี่ที่มาที่ตำแหน่งโค้งนี้นะฮะมันก็จะเกิดเงาขึ้นที่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะไปคู่กันนี้เลย ตุบเห็นไหมได้ละนี่คือเงาที่เกิดขึ้นในแกน x ซึ่งมันก็คือองค์ประกอบการเคลื่อนที่ในแกน x นั่นเองถูกไหมฮะอ่าเขียนแกนไว้นิดนึงนี่คือแกน x แกน x นะฮะ ได้ละหนึ่งแกน ง่ายไหมง่ายนะอ่าถัดมานะครับแกน y เลยแกน y นี่เราเอาเป็นส่องแสงเข้าทางนี้นะเปิดสปอตไลท์เข้ามาทางนี้นะฮะ ทีนี้เมื่อแสงเกิดขึ้นทางนี้นะครับอยากให้มันเห็นเงาเอาฉากมารับ เนาะอ่าเราจะเห็นว่าเมื่อวัตถุอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะเงามันก็จะเกิดขึ้นที่นี่ถูกไหม พอมันวิ่งขึ้นไปนะครับเงาไอ้นี้ก็จะวิ่งขึ้นฟิว พอมันโค้งลงมาเงาก็จะลงมานะฮะถ้าเราวาดประกบไว้ข้างๆนะวาดประกบไว้ข้างๆอย่างนี้แล้วกันก็จะเห็นเลยว่าเงาเนี่ยวิ่งขึ้นไปก่อนโอเคไหมแล้วก็โค้งแล้วก็ตกกลับลงมา อ่าเป็นภาพที่ทุกคนคุ้นเคยตอนเราเรียนเรื่อง free fall นะฮะการตกอิสระในแนวดิ่งนะฮะเราก็วาดรูปแบบนี้ออกมาถูกปะนะแยกออกมาเป็นสองเส้นจริงมันขึ้นแล้วก็ลงในเส้นเดิมนี่แหละแต่คลี่มันออกมามันจะได้เห็นชัดเข้าใจนะฮะเข้าใจนะฮะทำให้เราเนี่ยมองเห็นองค์ประกอบการเคลื่อนที่ในแกนอะไรออกมาอีกแกนหนึ่งแกน y นี่ไงเราก็เลยบอกว่า projectile นะคือการเคลื่อนที่ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะฮะทั้งแกน x และแกน y คือมีองค์ประกอบการเคลื่อนที่ในแกน x และแกน y แล้วเกิดขึ้นคือรันไปพร้อมๆกัน โอเคไหมนะฮะทีนี้สิ่งที่เราเนี่ยนะครับจะต้องเตรียมไว้เลยเวลาที่เราวิเคราะห์ projectile นะก็คือเรื่องของความเร็วถูกไหมเราเห็นแล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปวิเคราะห์องค์ประกอบแยกเป็นแกน x นะแยกเป็นแกน y แต่เจ้าความเร็วต้นเนี่ยนะมันยังเป็นความเร็วที่ยังไม่ได้ประจำแกน x ประจำแกน y เลยใช่ไหมใช่ไหมอ๋อนะฮะหรือความเร็วจุดอื่นๆก็ตามสมมุติว่าในโจทย์เนี่ยโจทย์มีการพูดถึงตำแหน่งนี้มีความเร็วอย่างนี้อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็เป็นความเร็วที่เหมือนรวมอยู่อะนะเป็นความเร็วลับความเร็วรวมอยู่นะฮะเราจำเป็นที่จะต้องจัดการความเร็วพวกนี้ให้เป็นค่าประจำแกน x ประจำแกน y คือถอดองค์ประกอบของมันเป็นองค์ประกอบแกน x องค์ประกอบแกน y ออกมานะคะสมมติเราจัดการที่ตัวความเร็วต้นนี้ก็แล้วกันนะฮะการจัดการเวกเตอร์นะฮะแตกให้มันเป็นองค์ประกอบในแกน x แกน y นั่นคือก็คือการแตกเวกเตอร์ธรรมดาถูกไหมฮะเราเห็นมุมเซตาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ u เข้าค่ะ u แตกเข้าค่ะใช้ได้ u cos ออกมาเลยเห็นไหมแตกออกก็เป็น u sin นะอ่ะมาช่วยกันทำลองทำดูนะฮะแตกเป็น u u อะไรฮะตรงนี้ u cos theta ถูกไหมตัวนี้ก็คือองค์ประกอบของความเร็วต้นในแกน x เราก็เรียกมันว่า ux ก็แล้วกันได้ละหนึ่งแกนนะฮะตรงนี้ก็กลายเป็นอะไรฮะอ่าก็แตกออกจากมุมก็เป็น u sin theta ซึ่งตัวนี้ก็คือค่าของ u อะไรฮะ uy เห็นไหมได้ความเร็วต้นในแกน x ความเร็วต้นในแกน y นะเรียบร้อยนี่คือการเหมือนกับวิเคราะห์ความเร็วถ้าต้องทำกับตำแหน่งนี้เราก็ต้องรู้มุมให้ได้ก่อนใช่ไหมรู้มุมแล้วก็ก็ แตกเป็น v cos แตกเป็น v sin อะไรเงี้ยก็ได้นะก็จะได้องค์ประกอบของแกน x แกน y ออกมาในแต่ละจุดนะฮะมันก็จะทำแบบนี้ได้ทุกจุดเลยนะคะนี่เรา sample ทำให้ดูหนึ่งจุดนะคะทีนี้อยากจะให้น้องๆเนี่ยเห็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่มันเกิดขึ้นกับเงานะของแต่ละแกนแต่ละแกนก่อนเริ่มจากที่ของแกน x ก่อนเลยนะฮะของแกน x ก่อนเลยเราเห็นว่าเวลาที่เงาของมันนะคะวิ่งไปข้างหน้านี้นะคะมันก็วิ่งไปตรงๆด้วยความเร็วที่ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะไม่มีความเร่งจริงไหมคะในแกนราบเนี่ยถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่ามีแรงต้านใช่ไหมไม่ได้มีแรงภายนอกมากระทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อไม่มีแรงมากระทำไงซิกมา F เป็นศูนย์นะมันก็ต้องไม่มีความเร่งคือก็คือไม่มีความเร่งในแกน x ความเร็วจะต้องคงที่อีกทีนะคะเมื่อไม่มีความเร่งในแกน x ความเร็วในแกน x จะต้องคงที่นี่คือโดยธรรมชาติโอเคไหมแต่ถ้าโจทย์เติมว่ามีแรงนั่นแรงนี่เข้ามากระทำโอเคเราค่อยมาคิดความเร่งเนาะแต่ถ้าโดย nature ของโจทย์ของแกน x ธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยนะคะจะถือว่าไม่มีแรงมากระทำในแกน x เนาะความเร่งในแกน x ไม่มีดังนั้นความเร็วจะคงที่เอาเขียนค่ะ ความเร็วคงที่ อันนี้กำลังพูดถึงเฉพาะแกน x อยู่นะคะความเร็วคงที่นะคะดังนั้นเราจะเขียนเป็น vx นะฮะหรือเราจะเขียนเป็น ux เนี่ยมันมันคือตัวเดียวกันหมดเลย โอเคไหมนะฮะมันคือตัวเดียวกันหมดเลยนะคะเราก็จะได้ว่าเมื่อความเร็วคงที่ไม่มีความเร่งเนาะเราก็จะใช้สมการการเคลื่อนที่ธรรมดาธรรมดาคือ s เท่ากับอะไรลูก s เท่ากับ vt นะฮะสมมติว่ามันวิ่งไปได้ยาวเนี่ยทั้งหมดนะฮะเป็นระยะเท่ากับ sx นะพี่ก็ใส่ตัวนี้เป็น sx ซะนะความเร็วในแกน x ก็จะใส่ ux หรือ vx ก็ได้นะฮะแล้วก็คูณกับ t คือเวลา จบไหมแกน x อ่ะโอ้แกน x นี่ easy มากเลยนะถ้าข้อมูลครบเนี่ยพี่วิเคราะห์ projectile ตอนทำโจทย์เนี่ยพี่ชอบทำแกน x ก่อน <laughs> คือมันสั้นดีนะคะมันสั้นดีนะคะถัดมามาดูองค์ประกอบของแกน y กันบ้างนะฮะจะเห็นว่าแกน y เนี่ยนะเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นและลงในแนวดิ่งถูกไหมซึ่งตอนเราเรียนเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงเทอมที่แล้วเนี่ยบทแรกๆเนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อมันต้องเคลื่อนที่ภายใต้ความเร่งโน้มถ่วงถูกไหมคะเออซึ่งไอ้เจ้าความโน้มถ่วงเนี่ยเจ้าแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ทำให้เวลาเรายิง projectile เฉียงเฉียงพิวขึ้นไปเนี่ยนะ projectile ไม่ได้เอียงเอียงเอียงเฉียงเฉียงเฉียงแล้วออกทะลุนอกชั้นบรรยากาศโลกไปถูกไหมเออมันต้องมีการ curve ลงมาเพราะโลกเรามีแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ใช่ไหมคะพอมีแรงโน้มถ่วงเนี่ยรู้อยู่เลยว่ามันจะต้องมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงแล้วสิ่งนี้แหละทำให้มันลงมาค่ะเงาของมันก็ลงมานะคะแปลว่าการเคลื่อนที่ในแกน y นั้นนะคะจะมีความเร่งในแกน y เมื่อมีความเร่งน้องต้องใช้เซตสมการสุวัตถูกไหมคะจำได้อยู่ไหมอ๋อสุวัตมีอะไรบ้างคะ S U V A T สุวัตนะคะเราอาจจะห้อย y ไว้นิดนึงแล้วกันจะได้รู้ว่ากำลังทำงานกับข้อมูลของแกน y อยู่เนาะนะอีกทีหนึ่งนะคะแกน y มีความเร่งถูกไหมคะดังนั้นต้องใช้สูตรสมการที่เป็นเซตสุวัต v เท่ากับ u บวก at v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง s นั่นสี่ห้าสูตรพวกนั้นนั่นแหละนะคะต้องดึงความรู้พวกเนี้ยจากบทที่สองใช่ไหมคะการเคลื่อนที่แนวตรงใช่ไหมคะเทอมที่แล้วเนี่ยลืมไม่ได้เลยนะเธอแล้วเรียนเทอมหนึ่งแล้วลืมเทอมหนึ่งแล้วเทอมสองเอาอะไรใช้ นะคะมันต่อกันมามันต้องใช้ต่อๆกันมานะคะนี่เราก็ใส่ข้อมูลเท่าที่เรารู้ไปอย่างเช่นสมมุติว่าต้องแทนค่า uy uy ไปเอาจากไหนมาเนี่ยก็คือ u sin theta เห็นไหมคะอ่าหรือความเร่งในแกน y นะคะก็คือค่าอะไรเลยคะค่า g ถ้าเขาไม่ได้มีแรงอื่นนอกจากแรงโน้มถ่วงในธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะก็ใส่ความเร่งในแกน y เป็นค่า g ไปเลยนะคะน้องๆต้องระวังการใช้งานสุวัตเรื่องของเครื่องหมายถูกไหมเตือนไปตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วนะคะอะไรก็ตามที่ตาม u เรามักจะตั้งให้เครื่องหมายของ u เนี่ยเป็นบวกนะอะไรที่ตาม u ก็เป็นบวกซะอะไรที่สวนทางกับ u ก็ติดลบ ใช่ไหมอ่าส่วนการกระจัดก็ไปดูเอาว่าโจทย์เนี่ยเขา mention เอาตำแหน่งไหนถึงตำแหน่งไหนหนูก็ไปหาการกระจัดในแกนดิ่งออกมานะคะเราจะเห็นแล้วว่าเวลาเราวิเคราะห์แกน x เนี่ยใช้ s เท่ากับ vt นะคะเราวิเคราะห์แกน y เราใช้สุวัตนะคะจะเห็นว่าแต่ละแกนก็ใช้ข้อมูลของมันของใครของมันของแกน x ห้อย x ของแกน y ห้อย y มีอยู่หนึ่งตัวเห็นไหมว่าพี่ไม่ห้อย โอ้ก็คืออะไรคะลูกคือเวลา t นะคะเนื่องจากตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ต้นเมื่อกี้เลยเราคุยกันว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกันไงใช่ไหมขณะไอ้นี่วิ่งไปนะเงามันก็ลงมามีทั้งในเงาในแกน x มีทั้งเงาในแกน y นะแปลว่าการเคลื่อนที่นั้นมีองค์ประกอบ x และ y เนี่ยมันเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันนะเธอพร้อมๆกันก็แปลว่าเวลาเดียวกันนะฮะดังนั้นตัว t ตัวนี้นะคะจะเป็นเลขเดียวกันค่ะเราไปหาจากแกน x นะฮะให้ได้เวลามาก่อนแล้วก็โยนค่านี้ลงไปใส่แกน y แล้วคิดต่อก็ได้เราจะคิดจากแกน y ก่อนนะคะหาเวลาได้แล้วโยนไปคิดแกน x ก่อนก็ได้ดังนั้นตัวเวลาเนี่ยค่ะเวลาเราทำโจทย์เนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวเชื่อมเลยค่ะน้องๆนะคะมันจะเป็นตัวเชื่อมจากแกน x ไปให้คิดแกน y ต่อได้หรือคิดแกน y อยู่ก็กระโดดมาคิดแกน x ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นเราจะใช้เวลาเป็นตัวเชื่อมเนาะเป็นตัวเชื่อมของการวิเคราะห์จากแกนหนึ่งไปแกนหนึ่ง โอเคไหมได้แล้วนะคะอ่ะมาสรุปกันอีกทีนึงนะคะเวลาเราจะวิเคราะห์ projectile เรามองไปที่เงาถูกไหมเราเห็นเงาเกิดขึ้นในแกน x เราวาดเลยนะคะเราเห็นเงาเกิดขึ้นในแกน y เราวาดไว้เลยนะถ้าเป็นมือใหม่วาดไว้ก่อนถ้าอีกหน่อยเก่าๆแล้วเนี่ยมันจะเห็นภาพอยู่ในหัวเลยนะคะแล้วในแกน x สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือมันวิ่งด้วยความเร็วคงที่พอไม่มีความเร่งความเร็วคงที่เราก็ใช้แค่ s เท่ากับ vt นะจบไปหนึ่งแกนนะฮะส่วนแกนดิ่งนั้นมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงคือค่า g เราต้องมาตั้งเซตสุวัตโอเคไหมแต่ละแกนนะจริงๆก็คิดแยกกันแต่เชื่อมกันด้วยอะไรคะเออแยกกันคิดก็จริงแต่มีสิ่งที่เชื่อมกันอยู่ก็คือเวลาถูกไหมคะเนื่องจากเหตุการณ์ในแกน x แกน y มันเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน เนาะเราก็แทนใครแทนมันแล้วก็หาสิ่งที่โจทย์เขาต้องการออกมาจบแล้วค่ะเรื่องโปรเจกไทล์ไม่ต้องใช้สูตรลงสูตรลัดอะไรทั้งนั้นเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูคำถามดีไหมคะดูคำถามกันว่าลักษณะของข้อสอบที่ออกสอบผ่านๆมาเนี่ยที่รุ่นพี่เขาเจอกันเนี่ยเจออะไรกันมาบ้างนะแล้วรุ่นเราเนี่ยมันก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละมาเริ่มกันค่ะข้อที่หนึ่งนะโจทย์พูดว่าอย่างไรโจทย์บอกว่าขว้าง เห็นไหมคะขว้างขว้างลูกบอลขึ้นไปในอากาศนะฮะจากพื้นราบแปลว่าอยู่กับพื้นแล้วก็ขว้างขึ้นไปเห็นวิถีโค้งขึ้นมาเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราวาดรูปตามนะคะลูกบอลนะฮะเคลื่อนกลางอากาศเป็นวิถีโค้งอยู่นานสี่วินาทีนะฮะเขาบอกค่าเวลามาให้ค่ะเราเจออะไรเราเขียนตัวแปรใส่ไว้เลยดีไหมเออเดี๋ยวมันจะได้ใช้งานง่ายนะฮะ t เป็นสี่วินาทีโดยมันไปได้ไกลในแนวระดับนะฮะอยู่ที่หกสิบเมตรนะฮะแอบวาดโปรเจคไทล์ขึ้นมาเลยก็ได้มั้งเนาะโอ้จากพื้นนะคะถึงพื้นปิ้ง นี่ สวยงามนะฮะก็มีค่าในแกน x นะคะเราพี่ชอบเรียกเป็น เอส เอ็กซ์ นะฮะอยู่ที่หกสิบเมตร ได้ไหมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาเท่าไหร่นะคะสี่วินาทีนะโจทย์บอกว่าจงหาความเร็วที่ใช้ในการขว้างลูกบอล เฮ้ยข้อมูลให้น้อยมากเลยอ่ะแล้วอยู่ดีๆ ก็คือทำไมคะมาถามให้หาความเร็วต้นถูกไหมฮะความเร็วในการขว้างลูกบอลคือความเร็วต้นตรงนี้ทำได้ไหมคะทำได้นะคะอ้าวมาลงมือทำกัน ค่อยๆคิดก่อนนะปกติเนี่ยพอเราเจอความเร็วต้นเฉียงๆแบบนี้เนี่ยนะฮะเราจะต้องมาแตกเป็นองค์ประกอบแกน x แกน y จริงไหมซึ่งการแตกเวกเตอร์นั้นต้องมีมุมแต่สมมติว่าถ้าน้องๆเนี่ยนะฮะสมมติมุมขึ้นมาเป็นเซตาเนี่ยกลายเป็นตัวแปรไม่ทราบค่ามันเพิ่มขึ้นมาอีกถูกปะโอ้มีทั้ง u ก็ไม่รู้เซตาก็ไม่รู้นะคะมันก็ทำได้นะฮะแต่ว่ามีวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องมาเพิ่มตัวแปรเซตงเซตาขึ้นมาละนะฮะเราสร้างความเร็วต้นในแกน x เป็น ux ขึ้นมาเลยแบบนี้ นะฮะเราสร้างความเร็วต้นในแกน y เป็น uy แบบนี้ขึ้นมาเลย ถูกไหมฮะเมื่อเรามีเวกเตอร์ของแกน x แล้วก็แกน y ถูกไหมสมมติเราเราไปหาค่ามาเราหาไอ้ ux กับ uy เนี่ยออกมาได้เราสามารถที่จะรวมสองเวกเตอร์นี้เนี่ยเข้ามาหากันกลายเป็นเวกเตอร์ลับกลายเป็น u ลับ u net เนี่ยนะฮะ u รวมตัวเนี้ยออกมาหนึ่งตัวได้เลยถูกไหมโดยที่เวกเตอร์เนี่ยหลักการบวกเวกเตอร์นะฮะถ้าหากว่าเวกเตอร์สองอันนี้ตั้งฉากกันตั้งฉากเราก็ใช้ปีทาโกรัสใช่ไหมฮะก็รวมกันออกมาจะกลายเป็นตัวนี้ไปเลยแบบนี้การตั้งตัวแปรแบบนี้คือไม่ต้องไปยุ่งกับเซตาไม่ต้องไปนั่งหาเซตาถูกไหมเออนะคะเราก็ใช้ลักษณะการตั้งตัวแปรเป็น ux uy แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหามาค่ะว่า ux เธอเป็นเท่าไหร่หรอ uy จะเป็นเท่าไหร่หรอแล้วเอา x กับ y รวมกันเดี๋ยวหนูก็ได้ u ออกมาโอเคไหมได้ u สีเขียวตัวนี้ออกมาเริ่มเลยค่ะเอาแกนไหนก่อนดีคะเราเห็นในข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยแกน x มันให้ข้อมูลมาครบเลยอะเนาะเป็นพี่พี่ก็เลือกทำแกน x ก่อนนะคะอ่าลุยแกน x เลยค่ะพิจารณาแกน x เนาะมันไม่มีความเร่งก็มีแต่ s บวกกับ vt เท่านั้นถูกไหมฮะสมการง่ายๆสั้นๆเลยค่ะใส่ตัวห้อยบอกแกนไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะงั้นเราก็จะแทนค่าลงไปค่ะเราจะได้ sx เป็นหกสิบเมตรนะคะ vx หรือ ux นั่นเองถูกไหมอ่าเนี่ยเราใช้เป็น ux ตั้งไว้แล้วก็แทน ux ลงไปและเวลาก็คือสี่วินาทีนะคะจากตรงนี้ค่ะเราจะได้ ux เท่ากับเท่าไหร่คะสิบห้าเมตร per sec เนี่ยแป๊บเดียวเราได้ความเร็วในแกน x แล้วความเร็วต้นในแกน x แล้ว นะคะ ไปละหนึ่งภารกิจ ต่อมาภารกิจที่สองก็คือหาความเร็วต้นของแกน y ใช่ไหมก่อนที่เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองแกนมารวมกันนะคะ ตรงนี้เราทำยังไงดี โอ้เราทำยังไงดี คือแกน x ก็มันมองง่าย มันวิ่งวืดเนี่ยนะเงาของมันเนี่ยมองง่ายนะฮะ แต่ของแกน y เนี่ยนะฮะ ถ้าใครยังมือใหม่อยู่วาดมันออกมาก็ได้ เมื่อกี้เราคุยกันว่าเงาของมันนะฮะก็จะเกิดขึ้นที่แนวดิ่งวิ่งขึ้น แนวดิ่งวิ่งลงแบบนี้ถูกไหม ลักษณะการวิ่งขึ้นแล้วก็ลงอะฮะมันเหมือนจากพื้นแล้วก็กลับมาถึงพื้นอีกทีหนึ่งถูกปะถ้าเอาจริงแล้วการกระจัดในแกน y เป็นเท่าไหร่เลย เออการกระจัดในแกน y เนี่ยมันจะมองออกว่าเป็นศูนย์เลย ใช่ไหมจากพื้นถึงพื้นแล้วดูจากเงาของมันก็ได้แกน x มันดูง่ายไม่ต้องวาดนะแกน y ดูยากเอาวาดซะหน่อยเงาเป็นอย่างนี้นะฮะจากพื้นถึงพื้นคือการกระจัดเป็นศูนย์ เนาะการกระจัดเป็นศูนย์แล้วความเร็วต้นในแกน y ล่ะนี่ไง อยากได้ใช่ไหมมีตัวแปรอะไรอีกความเร่งในแกน y อันนี้คือเราต้องรู้ว่าเป็นเรื่องของ g ถูกไหมฮะเรื่องของ g แต่เดี๋ยวเครื่องหมายเรามานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็มีเรื่องของตัวแปรเวลามาให้ใช้ พอเรา list ตัวแปรเท่าที่เรามีข้อมูลเท่าที่เรามีมันจะนึกออกค่ะว่าใช้สุวัตสูตรไหน อย่างเงี้ยก็ผูกออกมาเป็น s เท่ากับอะไรคะ ut บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองเลยใช่ไหมอ่านึกออกเลยเราก็อ้างเลยค่ะ s เท่ากับ ut นะคะบวกด้วยหนึ่งส่วนสองค่ะ at กำลังสองแล้วก็ห้อย y เข้าไว้รัวๆอ่าเป็นแบบนี้นะคะทีนี้ทีนี้ทีนี้ตอนเราจะแทนค่าเราต้องพิจารณาเรื่องของเครื่องหมายด้วยนะคะเวลาเราเห็น uy นะคะตัว uy ตัว u เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศ u นั้นชี้ขึ้นแอบมาใส่ตรงนี้ u นั้นชี้ขึ้นนะคะ g เนี่ยยังไงยังไงมันเกิดมามันก็ชี้ลงอยู่ละถูกปะเราจะเห็นเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีทิศสวนทางกันกับ u พอสวนปุ๊บนางต้องติดอะไรโลกโอ้นางต้องติดลบเลยจะพลาดตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะเวลาหยิบไปใช้เนี่ยนะฮะต้องแทน a นะคะติดลบ g ค่ะแทนลงไป นะพี่เริ่มแทนค่าแล้วนะฮะ sy เป็นศูนย์ค่ะ uy อยากรู้แทนไว้นะคะ t เป็นสี่นะคะแล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง ay เป็นอะไรคะลบ g ก็คือลบสิบเนาะแล้วก็คูณกับ t ก็คือสี่ยกกำลังสองอุ้ยทำไมจะไม่ออกใช่ไหมอ่ะแต่ก่อนอื่นเลขสี่มันแบบขัดหูขัดตาพี่ขอตัดสี่ไปตัวหนึ่งก่อนได้ไหมได้เลยนะคะเอาสองค่ะไปตัดสี่เหลือสองนะคะกลายเป็นตรงนี้ยี่สิบค่ะได้ uy ออกมาเป็นยี่สิบนะอ่าจากลบกลายเป็นบวกแล้วนะฮะกลายเป็นยี่สิบเมตร per sec อืมนะฮะงั้นตรงนี้เนี่ยเราจะได้ ux ออกมาค่ะความเร็วต้นในแกน x นะฮะตรงนี้เราจะได้ uy ออกมาค่ะกลับมาดูที่รูป ux uy ถ้าใครลืมนะ ux คือตรงนี้ uy คือตรงนี้ใช่ไหมเราเห็นเวกเตอร์ u ทั้งคู่เนี่ย ux uy เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ตั้งฉากกันอยากจะได้ u ลัพธ์ออกมาจับมาปีทาเลยถูกไหมฮะเออเขียนเลยค่ะ หา u ลัพธ์นะคะจากนะคะ ปีทาโกรัสนะ ux กำลังสองบวกด้วย uy กำลังสองนั่นเองค่ะ เอาใส่ในสูตรเลยเป็นอะไรลูก สิบห้ากำลังสองบวกด้วย ยี่สิบกำลังสองนะฮะ ใครมองออกจริงๆมันเหมือนกับสามเหลี่ยมมุมฉาก สาม สี่ ห้า ใช่ไหม สาม สี่ ห้า สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นั่นเอง นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาค่ะว่าความเร็วต้นเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีค่ะ ข้อที่สองกันต่อเลย ขออีกสักข้อหนึ่งเนาะนะฮะเขาบอกว่าอะไรคะนักขี่จักรยานผาดโผนอ๋อขี่แบบว่า แซ่บๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะคะ ก็อยากจะข้ามคลองค่ะ <laughs> นี่คลองนะคะอ่าคลองกว้าง ห้า เมตรด้วยกันนะครับเขาอยากจะข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม ซึ่งเห็นแล้ววิถีที่เขาจะวิ่งไปเนี่ยนะฮะมันจะต้องเป็นวิถีโค้งแน่นอนนะโค้งโปรเจกไทล์แน่นอน เขาก็เลยถามว่าความเร็วน้อยที่สุดนะฮะที่จะทำให้สามารถข้ามได้พอดีนี่มีค่าเท่าใดคำว่าความเร็วน้อยที่สุดแปลว่าข้ามไปปุ๊บแล้วก็มาแตะตัวนี้แบบวิดวิดอ่ะ <laughs> วิดวิดจะตกพอดีเลยนะเนื่องจากว่าถ้าเราให้ความเร็วได้ไม่จำกัด สมมติเรามีพลังงานไม่จำกัดเนาะใช่ไหมเราใช้ความเร็วเยอะๆไว้ก่อนเลยมันก็จะเลยๆไว้ก่อนนะเลยๆไว้ก่อนยังไงเราก็ปลอดภัย แต่ข้อนี้เขาต้องการความเร็วน้อยที่สุดอยากจะประหยัดไงประหยัดพลังงานประหยัดเชื้อเพลิงนะฮะก็เขาต้องการความเร็วน้อยที่สุดที่จะทำให้สามารถที่จะข้ามไปได้พอดีอ๋อเขาถามว่าต้องใช้ความเร็วตรงนี้เท่าไหร่พี่ถามนิดนึงค่ะความเร็วตรงนี้นะฮะความเร็วของเขาที่จะวิ่งไปความเร็วต้นตรงนี้นะฮะเป็นความเร็วที่มีทิศทางใดคะ เอออ่านโจทย์เราต้องเข้าใจก่อนนะที่ผ่านมาเนี่ยเรายืนอยู่บนพื้นแล้วเราก็ยิงโปรเจกไทล์อันนี้โอเคมันต้องมีความเฉียงเกิดขึ้นถูกไหมมันถึงจะทำให้เกิดวิถีโค้งได้แต่ตัวนี้ค่ะมันเหมือนมันอยู่ top สุดของ projectile อยู่แล้วใช่ไหมโอ้เนี่ยแล้วมันก็เกิดวิถีโค้งตามต่อลงมามันจะมีแต่ความเร็วในแกน x เท่านั้นค่ะจะมีแต่ความเร็วในแกน x เท่านั้นความเร็วต้นในแกน x นะคะความเร็วต้นในแกน x นะคะแกน y น่ะที่จุดสูงสุดค่ะความเร็วต้นในแกน y ไม่มี เนาะพอสังเกตจากเงาก็ได้อ่าถ้าใครไม่แน่ใจนะคะลองศึกษาที่เงาพอมองเงาอ่าแกน x วิ่งอย่างนี้ถูกไหมพอมองเงาแกน y นะคะมันมาจากตำแหน่งสูงสุดถูกปะแล้ววิ่งลงมาเงาแกน y ก็วิ่งลงมาลักษณะของมันเนี่ยคือมันมาจากจุดสูงสุดของแกน y แล้ว drop ตัวเองลงมาดังนั้นความเร็วต้นในแกน y นะคะเคสแบบนี้จะไม่มี เห็นไหมเราเอาความรู้จากบทแรกอ่ะบทบทที่สองใช่ไหมการเคลื่อนที่แนวตรงเรียนบทที่สองถูกไหมคะเอามาวิเคราะห์โปรเจกไทล์ได้เอาความรู้บทที่หนึ่งเทอมที่หนึ่งอ่ะเทอมที่หนึ่งนะความรู้เทอมที่หนึ่งเอามาใช้วิเคราะห์ในเทอมที่สอง เนาะเรียนฟิสิกส์นี่ทิ้งอะไรไม่ได้เลยนะ <laughs> โอเคปะได้นะคะทีนี้เราก็ค่อยๆมาดูว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะเรารู้ว่าคลองเนี่ยนะคะห้าเมตรแสดงว่า เอส เอ็กซ์ ที่เราจะต้องข้ามไปให้ได้อะคือห้าเมตรใช่ไหมลูกถูกไหมทีนี้ในแกน y อะค่ะการวิ่งลงมาของแกน y มันไม่ได้วิ่งลงมาถึงพื้นนี้เลยถูกไหมมันวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งยกสูงจากพื้นขึ้นหนึ่งเมตรนะฮะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวาดรูปให้มันถูกสเกลเนาะเงาของโปรเจกไทล์มันวิ่งมาแค่นี้เองนะ ถูกไหมจากระดับบนสุดตรงนี้วิ่งมาถึงแค่ตรงนี้เอง ซึ่งทำให้เรารู้ว่า เอส วาย นั้นคือเท่าไหร่คะ น้องจะต้องใช้ สองจุดสองห้า แล้วหักออกได้หนึ่งถูกไหม ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า เมตร นะคะ นี่คือระยะที่องค์ประกอบของแกน y มันวิ่งลงมาเนี่ยพอเราวิเคราะห์นู่นนี่นั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทำไมข้อนี้เราจะทำไม่ได้เนาะมาดูกันเลยนะคะ ก็ด้วยความที่เราเห็นข้อมูลจริงๆก็คิดแกนไหนก่อนก็ได้นะแต่เห็นแกน y เราอุตส่าห์เขียนเลขไว้ต้องเยอะตั้งแยะละนะคะ แล้วก็แกน x เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องหาถูกไหมความเร็วที่เขาพุ่งมาตรงนี้เนี่ยนะคะงั้นเราเอาสิ่งที่มีข้อมูลเยอะมาวิเคราะห์ก่อนก็แล้วกันนะคะก็คือข้อมูลของแกน y มันเยอะกว่าอ่า ลุยเลยนะคะนี่น้องๆจะชอบถามเวลาที่เราติวโปรเจคไทล์กันว่าเอ้พี่คะมันมีสองแกนแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าหนูคิดแกนไหนก่อน นะคำตอบคือเอาแกนที่คิดได้ไงนะแกนที่คิดได้คือแกนที่ข้อมูลมันมากกว่านะข้อมูลอันไหนมันพร้อมนะเราคิดแกนนั้นก่อนเลยนะคะนี่อยู่ในห้องสอบเนี่ยบางทีมันดูไม่ออกเรา list ออกมาก่อน list เขียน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 ไว้เงี้ยตัวแปรนั่นนี่มีค่าเท่าไหร่เงี้ยพอเราเห็นปุ๊บเราจะรู้ว่าอ๋อแกนนี้ข้อมูลเราครบนะอ่านะฮะอย่างเงี้ยเรารู้ว่า uy เป็นอะไรคะเป็นศูนย์ถูกไหมฮะเรารู้ว่า sy เป็น หนึ่งจุดสองห้า เมตรถูกไหมฮะแล้วเรารู้ว่าเรามี ay ให้ใช้ก็คือเจ้าค่า g ถูกปะเออทีนี้เวลาเราใช้งานสมการสุวัตเนี่ยมันต้องมีสี่ตัวแปรเราจะหาอะไรอีกสักตัวหนึ่งดี สิ่งที่เป็นตัวเชื่อมจากแกน x ไปแกน y หรือแกน y ไปแกน x คืออะไรนะคะ จากเนื้อหาก่อนหน้านั้นก็คือคุยกันไปแล้วคุยกันไปแล้วอ้าวทวนทวนทวนอ่าสิ่งที่เป็นตัวเชื่อมสองแกนคือเวลา ถูกไหมคะเวลาในแกน x แกน y มันเท่ากันเถอะอ่ะเราก็เลยใช้ข้อมูลของแกน y เนี่ยนะคะไปเพื่อการหาเวลานั่นเอง พอหาเวลาได้เดี๋ยวโยนเข้าไปในแกน x ต่อเราคิดต่อได้นะฮะจากตัวแปรที่เห็นสมการที่ต้องใช้ก็คือ s เท่ากับอะไรคะ ut บวกด้วย หนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองอีกแล้วนะเหมือนข้อเมื่อกี้เลย s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนะคะก็คิดเรื่องเครื่องหมายกันนิดนึงเนาะ uy เนี่ยมันเป็นศูนย์แต่ว่ามันจะวิ่งลงมาใช่ไหมมันกำลังจะวิ่งลงมาในดูที่เงาสินะฮะ ay คือค่า g อ่าลงกับลงทั้งคู่งั้นข้อนี้ไม่ต้องซีเรียสไม่มีอะไรติดลบ นะคะเราก็แทนตัวเลขลงไปเลยค่ะ หนึ่งจุดสองห้า นะคะเท่ากับ u เป็นศูนย์ตัดไปอุ้ยดีจังเลยหายไปเลยหนึ่งพจน์นะคะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณ g เนาะค่า g คือสิบนะคะแล้วก็ t ยกกำลังสองค่ะ อ่ากลายเป็นอะไรคะนี่เอาสองขึ้นไปคูณเป็นอ่า สองจุดห้า ใช่ไหม สองจุดห้า ค่ะเอาสิบไปหารเป็นจุดสองห้าถอดรากก็ได้ ศูนย์จุดห้า วินาทีนั่นเอง โอเคไหมครึ่งวินาทีนะครึ่งวินาทีพอได้ข้อมูลของแกน y เสร็จเรียบร้อยแล้วโยนเข้าแกน x เลยค่ะแม่นะฮะซึ่งแกน x นี่มันง่ายง่ายถูกไหมลูกมันไม่มีความเร่งเลยแสดงว่าความเร็วมันคงที่นะฮะเราก็จะใช้เป็น v เท่ากับ s ส่วน t ได้เลยนะหรือจะเขียน s เท่ากับ vt และย้ายข้างก็ได้นะฮะอ่าไม่ไม่ถนัดก็ s เท่ากับ vt โอเคไหมถ้าใครที่ถนัดแล้วก็ย้ายข้างเป็นอะไรลูก v เท่ากับ s ส่วน t แบบนี้เลยนะคะซึ่งความเร็วของเรานะถ้าเป็นของแกน x เรากำลังจะหา ux ถูกไหมคะถูกไหมคะอ่าแล้วก็ s ในแกน x จำเลขไม่ได้แล้วไปดูเลขอะไร ห้า เมตรอืมเขามีให้หมดเขามีให้หมดหารด้วยเวลานะฮะเวลาก็หามาแล้วคือ ศูนย์จุดห้า วินาทีโอ้ตายแล้วข้อมูลพร้อมหมดทุกอย่างเลยค่ะลูกกลายเป็นตอบ สิบ เมตร per sec นั่นเองแต่แน่ก็แปลว่าเขาเนี่ยนะฮะจะต้องบึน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 มอเตอร์ไซค์เนี่ยครับบิดให้ได้ สิบ เมตร per sec มันถึงจะข้ามมาแล้วก็แบบพอดีพอดีเลย safe ที่สุดเลยนะคะด้วยความเร็วที่น้อยที่สุดด้วยโอเคไหมคะตอบ สิบ เมตรต่อวินาที อ่าตอนนี้น้องๆก็จะเห็นแล้วนะคะว่าการจัดการ projectile นั้นเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งจำสูตรตะบี้ตะบันจำสูตรการที่เราเรียนเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงมาแล้วในเทอมก่อนนะคะคือม .สี่ เทอมหนึ่งเนี่ยนะคะอันนั้นน่ะสำคัญกว่าอีกถูกไหมต้องเรียนให้แม่นเลยว่าอ๋อไม่มีความเร่งนะทำอย่างนี้ถ้ามีความเร่งต้องใช้สุวัตทำอย่างนี้นะคะพอเราแม่นจากตรงนั้นมาปุ๊บเนี่ยมาถึงเราก็ทำไมวิเคราะห์เงาวิเคราะห์เงาถูกไหมพอเห็นเงาปุ๊บเนี่ยอ้าวมันก็เส้นตรงธรรมดาอ้าวเงาเนี่ยมันก็เส้นตรงแนวตรงธรรมดานะคะก็ดูเอาอย่างเงี้ยแกน x ไม่มีความเร่ง s เท่ากับ vt นะแกน y มีความเร่งมีค่า g ต้องใช้สุวัตแล้วก็เชื่อมกันด้วยอะไรคะเวลาใช่ไหมเวลาเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมของทั้งสองแกนเข้าด้วยกันเลยนะคะก็หวังว่าน้องๆจะเอาเทคนิคการมองเงานี้นะคะไปลองใช้ในการสอบ final ใครที่อยากจะเรียนให้ลงลึกกว่านี้นะคะได้เทคนิคไปแบบ มองออกในปราดเดียวเลยแล้วก็ฝึกทำโจทย์ขั้นกลางขั้น advance ขึ้นไปนะคะรวมถึงเดี๋ยวก็จะมีสูตรมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมให้ก็มาเจอกับพี่ฟาร์มได้ในคอร์สนะคะเรามีคอร์สที่ PhysicsFarm รอน้องๆอยู่วันนี้ลาไปก่อนโชคดีกับการสอบ final นะจ๊ะบ๊ายบาย